สวัสดีครับพบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาชมบรรยากาศ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ น้ำก็เริ่มลดแล้วครับน้ำเริ่มลดแล้ว ดินก็เริ่มแห้งๆแล้ว ตอนเช้าก็ เริ่มจะหนาวๆเย็นๆแล้วครับ เข้าสู่โหมดหน้าหนาวแล้ว น่าจะเข้าสู่โหมดหน้าหนาวครับ เพราะว่าน้ำป่ามามันก็ครบแล้วครับ ครบรอบครั้งสุดท้ายแล้ว ก็มีการสูญเสีย ฝนสุดท้ายนี่ ถือว่าหนักมากครับตกทั่ว สะพานข้าม น้ำขาดหมดครับ คุณปู่เพิ่งสร้างเสร็จ พอได้ให้ควานให้นักท่องเที่ยวได้ข้ามนะครับ ส่วนน้องช้างเราก็เดินลุยน้ำตรงนี้ครับ ลงมาปุ๊บก็กินน้ำก่อน กินน้ำเสร็จแล้วก็เล่นน้ำแป๊บนึงเขาก็ขึ้นไปฝั่งโน้นนะครับ ขึ้นไปฝั่งโน้นนะ ดูไปหากินหญ้าตรงโน้นนะ ข้างบนก็เป็นภูเขานะครับ ภูเขานี่ หญ้าเยอะครับ มีหญ้ามีเถาวัลย์ แล้วก็มีไผ่ครับ มีเปลือกไม้ที่ช้างกินได้ก็ กินได้หมดครับ อันไหนที่เขากินได้เขาก็เลือกกินนะครับ เป็นยาท้องด้วย แล้วก็เดินถ้าราบๆหน่อยตรงดอกเห็ดนะครับเลยไปโน่นก็ จะเป็น ลานครับ หญ้าเยอะ น้องช้างเราก็กระจัดกระจาย เดินกินหญ้าตามอัธยาศัย เราเลี้ยงช้างแบบ ครอบครัวนะครับครอบครัว Family ครับ Family เลี้ยงด้วยความเมตตา ช้างเราก็ นิสัยใจคอก็อ่อนโยนเหมือนคนเลี้ยงนะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋าเขาก็ ใจดีพี่ควานก็ใจดีทุกคน ไม่เคยตีช้างครับพวกนี้ คุณปู่บอกว่าให้ตีมั่ง ถ้าเขามีความผิด เขาจะได้ไม่ดื้อเขาจะได้จำ ถ้าเขาดื้อแบบไหนเขาโดนไม้เรียวเนี่ย เขาก็จะไม่ทำ แต่พี่ควานเขาก็ไม่ทำครับ ก็เฉยเลย น้องช้างก็เลยได้ใจครับ แต่เขาไม่ดื้อครับไม่ดื้อ นานๆนานๆจะมีวีรกรรม พังโน่นพังนี่ คนที่ชอบทำลายก็จะมี อยู่ในครอบครัวนี่ก็จะมี ที่จะดื้อหน่อยก็เจ๊วานะ เจ๊วา แล้วก็พี่ปุ๊ก นี่แหละจอมทำลาย ถ้าเป็นตัวผู้ก็พี่โจ้ครับพี่โจ้ ต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่ก็เอาลงหมด ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เหมือนพี่น้ำเพชรแต่ก่อนครับ พี่น้ำเพชรแต่ก่อนนะช่วงอายุประมาณ8 ปี 9 ปีนะครับ ถ้าห้ามเขาเนี่ยเขายิ่งทำครับ ถ้าบอกว่าเพชร เอาเลยเพชรเอาลงให้ลงเลย ล้มเลยล้มเลยเพชรล้มเลย พังเลยเพชร ไม่ทำนะครับไม่ทำ บอกให้ทำแต่ไม่ทำนะ ถ้าห้ามนี่โอ้โห ถ้าห้ามมันยิ่งยุนะ เป็นงั้นไป เป็นน้ำเพชรเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย หญิงปุ๊กเหมือนกันแหละหญิงปุ๊กเนี่ย หญิงปุ๊กเนี่ยไปล่ามใส่กอไผ่ ใส่พุ่มไม้ไว้เนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงครับ ลาบเป็นหน้ากอง หญิงปุ๊กเนี่ย หญิงปุ๊กแต่ก่อนก็คู่กับ พี่ตุลาครับพี่จอย เขาจะเป็นเหมือนกับ พี่หนาวกับพี่จูนี่แหละครับ อาจจะเป็นคู่กันคู่ไฮไลท์เลย หยอกเล่นกัน บางทีนักท่องเที่ยววางกระเป๋าไว้เนี่ย ตัวไปครับแต่ขาหลังยังไม่ไปครับ ขาหลังนี่ส้นเท้าเส้นส้นหลังใส่กระเป๋าฝรั่งนี่กระจัดกระจายครับ <laughs> หญิงฟุกไม่ธรรมดา นิสัยใจคอแต่ละเชือกนะครับ ถ้าเป็นคุณยายดาว แต่คุณปู่จะขอเล่านิสัยใจคอคุณยายดาวก่อน ถ้านิสัยใจคอคุณยายดาวจะ เป็นช้างที่เชื่องมากครับไม่ดื้อครับ เข้าได้ทุกคน เป็นช้างไม่ดุครับอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจเลย คุณยายดาวตัวใหญ่แต่ใจดี สุดยอดช้างนะครับหุ่นเขาก็สวย อ้วน ตั้งแต่คุณปู่เลี้ยงมาเนี่ยก็ฟันเพิ่งออกไปเล่มหนึ่งครับ เขาออก ตามธรรมชาตินะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ฟันจะใหญ่ขนาดไหนก็ลองคิดดูครับ ถ้วยตาไก่นะครับ ถ้วยตาไก่ขนาดกลางนะครับ พ่อจ๋าควานแบงค์เขาก็เก็บไว้ เขาเป็นคนเลี้ยง รุ่นสู่รุ่นครับแต่ก่อนคุณปู่ก็เป็นคนเลี้ยงนั่นแหละ ตั้งแต่พี่น้ำเพชรตัวเล็กๆเท่ากับพี่จูนี่แหละ พี่แบงค์เขาก็อยู่ประมาณม.3นะครับ พี่แบงค์ก็จบม.3 เขาโตมาด้วยกันกับพี่น้ำเพชรนะ ต่อไปก็เป็นนิสัยของพี่น้ำเพชรนะแต่ก่อนพี่น้ำเพชรนี่นิสัยดีมากเลย นิสัยดีพี่น้ำเพชรนี่แสนรู้ ขี้อ้อนนะครับ อ้อนกินนี่เก่งคนนะ ไปไหนใครก็รักแต่ก่อน ตั้งแต่สมัยเราอยู่บ้านเรายังไม่ได้ไปยังไม่ได้มาทำแคมป์ช้างยังไม่ได้มาอยู่ ภาคเหนือนะครับ พี่น้ำเพชรนิสัยดีมากเลยสมัยก่อนถ้ามี YouTube นี่ สงสัยพี่น้ำเพชรดังเลย จับได้ทุกคนครับสมัยก่อนนะ เขาไม่ดุครับตัวนี้ก็ไม่ดุครับ ถ้าไม่ตกมันก็ไม่ดุ ต่อไปก็เจนาเนี่ย เจนานี่ แต่ก่อนก็เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ชอบตบ ก็ไม่ใช่เชิงตบครับชอบแบบ เวียงหัวนะครับเวียงงวงนะครับใส่นักท่องเที่ยวนะสมัยก่อน แต่ทุกวันนี้ก็ เป็นช้างที่ดีแล้วครับ ช้างที่ดีแล้วเราเลี้ยงแบบ ผูกพัน เลี้ยงแบบอ่อนโยนเนี่ย ไม่ดุไม่ตีครับ อันนี้แม่นาเขาก็เป็นช้างดีละ เป็นช้างที่สวยด้วย นิสัยดีด้วยเนี่ย แม่นาเนี่ย ต่อไปเจ๊วาเนี่ยสมัยก่อนเจ๊วานี่ ก็นักวิ่ง100 เมตรครับนักวิ่ง100 เมตรเนี่ย วิ่งขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหยกให้เจ๊วาเลยครับ เห็นรถแมคโครนี่ก็วิ่งเห็นวัวก็วิ่ง เห็นอะไรวิ่งหมดครับ วิ่งวิ่งวิ่ง แต่ก่อนก็มีลุงหำเนี่ยลุงหำค่อย วิ่งตามนะครับวิ่ง ล้มลุกคลุกคลานลุงหำ เนี่ย แต่ก่อนลุงหำเลี้ยง ไอ้เจวาเนี่ย แต่รวมๆก็เจวาก็เป็นนิสัยดีครับไม่ดุครับไม่ดุ ไม่มีตัวดุครับ ต่อไป ต่อไปก็ พี่น้ำฝนครับ พี่น้ำฝนนี่ ก็เป็นช้างที่สวยเหมือนกันครับ ตอนนี้ใสดีครับพี่น้ำฝนไม่มี แต่ก่อนมีพี่รอน ควานบางรอนเลี้ยงแต่ก่อน ลูกหลานเขาเลี้ยง action อะไรดีหมด ไม่ดุครับไม่ดุ นะครับพี่ปุ้มปุ้ยโอ้พี่ปุ้มปุ้ยนี่ต้องยกนิ้วให้เลยเนี่ยคนนั้นน่ะ น่ารักผุดๆพี่ปุ้มปุ้ยเนี่ย แต่ทุกวันนี้ก็รักน้องแต่ก่อนพี่ปุ้มปุ้ยก็ติดแม่เจวานะครับ ไม่เห็นกันนี่ร้องทั้งวันนะครับ ก็ติดกันกับเจวานะ ทุกวันนี้ก็ มาเลี้ยงน้องทุกวันนี้มาเลี้ยงพี่จู เป็นพี่เลี้ยงดีเด่นเลยทุกวันนี้ พี่ปุ้ยนี่ก็เป็นช้างที่สวยมาก แต่ก่อนอ้วนกลมอ้วนกว่าว่าพี่จูอ้วนแล้วนี่พี่ปุ้ยนี่อ้วนกว่าเลย กลมอย่างกับลูกฟุตบอลเนี่ย นิสัยดีอันนั้นก็ลุงหามเลี้ยงเหมือนกันแต่ก่อน ต่อมาพี่พงไพร พี่พงไพรเป็นช้างงานะครับ พี่พงไพรนี่จะเป็นช้างขี้โรคหน่อยสมัยเขายังเป็นเด็กหน่อย เขาจะขี้โรคหน่อยนะครับ อาหารการกินเนี่ยจะติมาก กินน้อย สมัยก่อน สมัยอายุสัก9 ปี 10 ปีนะครับ ผอมแต่ก่อน ตั้งแต่มาอยู่กับคุณปู่นี่ก็ อ้วนแล้วครับทุกวันนี้อ้วนกินเก่งทุกวันนี้ สุขภาพจิตดี แต่ก่อนถ้าเป็นคนก็สงสัยซึมเศร้านะครับ เป็นช้างเงียบๆเป็นช้างเงียบๆครับ พี่พงไพร ทุกวันนี้อ้วนแล้ว เป็นช้างที่สุดยอดมากนิสัยดีครับนิสัยดีถึงเป็นช้างงานิสัยดี ลูกรักของแม่มาริสานะครับ ส่วนพี่น้ำเพชรก็ลูกรัก แม่ข้าวแกง ต่อไป พี่โจโจ้ครับพี่โจโจ้ พี่โจโจ้ก็เป็นช้างหล่อ ก็นิสัยดีครับพี่โจ้ก็นิสัยดี ตั้งช้างงาอยู่นี่ไม่ดุสักตัวครับ แต่เวลาเขาตกมันก็มันก็ธรรมดาครับธรรมชาติของช้าง ตกมันแล้วก็ ล็อก ผูกไว้กินหญ้าเฉยๆครับ ให้น้ำให้หญ้า ดูแลเขา ล็อกให้ปลอดภัยครับปลอดภัยทั้งคนทั้งช้าง ส่วนพี่จอยนี่ก็เป็นช้าง น่ารักครับพี่จอยน่ารักพี่ตุลาน่ารัก คู่กับพี่พวกลูก เป็นน่ารักอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ หุ่น งาใหญ่หุ่นดี สวัสดีเสียงดังฟังชัดคนนั้น รูปหล่อด้วย ลูกรักพ่อจ๋า ส่วนพี่หนาวนี่ก็ตามวัยครับตามวัย ก็ดื้อหน่อยดื้อหน่อย แต่โตขึ้นก็หายดื้อแล้ว ส่วนพี่จูไม่ต้องพูดถึงหรอกพี่จูดิ นางฟ้า นางฟ้ามาโปรดแล้วเนี่ยนะ ครอบครัวเราก็สบายขึ้นก็เพราะน้องจูนี่แหละครับ น้องจูมาช่วย ในยามลำบากครับช่วงโควิด น้องจูเขาเกิดช่วงโควิดครับ แต่น้องจูเป็นช้างที่ฉลาดครับ ฉลาดนี่น่ารักขี้อ้อนนี่พ่อจ๋าเขา ถือเป็นบุญวาสนาของครอบครัวช้างเรานะครับ ที่มีช้างน่ารักน่ารักเนี่ย โอเค ประวัติน้องช้างเราก็ประมาณนี้แหละครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับสวัสดีครับ